อ้าว มามากัน มากันพี่น้องเอ้ย เป็นแซ่บบ่ อือหือ
สีดำค่ะ ท่านใดพบเห็นนะคะ ขอความกรุณารีบแจ้งให้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้จิม จิมมองตังทอนดูดีๆก่อนเนี่ย เออกูก็ว่าทุกอย่างต้องดูก่อน
แรงไปนะ
มามาสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับ วันนี้ตั้มผู้ก่อการดีมาแนวใหม่แล้ว แนวใหม่คือ คือจังไดจังไดเนาะนะก็จะเป็นงานกินส้มตำนะที่บางแสนนะส่วน เอ่อรสชาติจะเป็นยังไงนั้นนะมารีวิวกันมาไม่ใช่รีวิวนะ เป็นการกิน เอ่ออย่างหลาย ๆ ช่องที่เขากินกันแต่ว่าเราจะเป็นเอ่อ ประเภทสายบู๊วันนี้อาจจะเปลี่ยนแหวกแหวกแนวสักหน่อยนึง <laughs> แหวกแนวสักหน่อยนึงวันนี้ กับพี่ตั้มพากินวันนี้ดูส้มตำ เป็นตะแซ่บบ่นะ อ่ะ ไปพี่น้องเอ๋ยไปต่อครับนะเราจะมาดูกันว่า ส้มตำ อ่าบางแสนบางแสน มันเป็นจังไดหนอนี่ผักผักนะ ต้องขอเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะ มามา อ่า โอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ร้านเขารีวิวกันนะ โอ้ อืม อืม แซ่บสมใจอยากพี่น้องเลย ส้มตำ โอ้โหอีหลี อีหลีก็ดอกกระเดี่ย
Wow.
อือหือ ไม่ไหวแล้ว อืม ปลาหมึก อือหือ ตำถาดตำถาด อ่า อือหือ อ้าว มามากัน มากันพี่น้องเอ้ย เป็นแซ่บบ่ อือหือ รอกระแต เอามากินเลย อ่า หอยนางรม ก็มี ขอปลาทอดหน่อยนะ อือหือ กินเลยกินเลย แต่กินเลยลูก มาลูกสาว วันนี้มีหลายอย่างอือหือ กินเลยกินเลยกินเลยไม่มากินเลย อ่าแต่ว่าส้มตำนี้วันนี้จองเพราะว่า ครั้งแรกในการ ไลฟ์ กินส้มตำโอ้โหมีหมึกย่างด้วยคุณพระช่วย เห็นเขารีวิวกินกันเห็นเขาทำช่องกินเห็นเขาทำกินกันนะครับ อ่าช่องตั้มผู้ก่อการดีครับอ่ามิติใหม่ลูกใหม่ มา ส้มตำอืมเป็นแซ่บปลาหมึกนะตำทะเลหยิบกินเลยลูกกินมา อืม อร่อยจะสั่งไหม อืม โอ้โห อร่อยจัด วันที่เรามาที่บางแสนเนี่ย คือบางแสนยามยามเย็น อืมอร่อยอร่อย อืม สุดยอด อ่า พี่น้องเอ้ย คือเป็นแต่แซ่บแท้ อรรถรสในการกินเนี่ย โอ้โห อืม อืม อร่อย ลุงสั่งมีครบซะแล้วอืม อี พี หน้านะครับอาจจะทำเองนะฮะ อืม อ่า คุณผู้ชมครับอืม ถามว่าอร่อยไหม แซ่บแซ่บ โอ้ยพี่น้องเลย ไม่ไหวแล้วต้องหยิบมือแล้ว อืม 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 อืมสุดยอด
ย่างไหมคะ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ อ่า อืม รึบเออ เอาเนี่ย อืม อืม หอยนางรม ในส้มตำด้วย อ่า ขอบอกเลยคุณผู้ชมเลย ใช้ช้อนไม่ถนัดแล้วเดี๋ยวตอนนี้ นะ อืม อืม อร่อย อร่อยเป็นตาแซ่บมากพี่น้อง อือหือ อ่า อร่อย อร่อย อ่า อี พีหน้าเราเจอกันนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะ อ่า อาจจะเป็น ขาหมูยั่วๆนะ อ่า หรือจะเป็นอาหารอะไรนะ อาจจะมีแปลกแหวกแนวหรือ พิสดารอะไรคอยติดตามครับ นี่เป็น อี พี การกิน อี พี แรกนะครับ ของช่องตั้มผู้ก่อการดีฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสายกินนะครับ ไปแล้วเผ็ด อืม เปิดคลิปแรกที่ ชายหาดบางแสนนะครับ อ่าชายหาดบางแสน ยามเย็นนะ ไปละบุยบุย ดี